เรากลับมาคุยกันต่อนะคะในอีกช่วงที่สองเพราะว่าตอนนี้เราต้องยอมรับความจริงว่าข่าวที่ออกมาดูจะมีความเปราะบางและความละเอียดอ่อนที่บอกไปแล้วว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของสหรัฐอย่างโยเลนก็จะไปเกาหลีใต้ไปหารือเพราะว่าอัตราเงินเฟ้อเกาหลีใต้ก็หนักไม่เบาถ้าจำกันได้เกาหลีใต้เป็นประเทศที่ประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยก่อนเฟดของธนาคารกลางสหรัฐด้วยซ้ำไปนั่นเป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจเรื่องเศรษฐกิจในวันที่นักวิเคราะห์เศรษฐศาสตร์ทั่วโลกก็บอกว่าโลกบางประเทศเข้าสู่ recession หรือเศรษฐกิจถดถอยเรียบร้อยแล้วก็เลยประเมินกันว่าราคาน้ำมันที่พุ่งขึ้นตอนนี้เนี่ยอาจจะไปไม่ไกลเพราะสุดท้ายกำลังซื้อคนเราจะลดลงนั่นเป็นมุมหนึ่งของเศรษฐกิจที่ถูกตั้งข้อสังเกตเราเห็นการรวมกลุ่มใหม่ที่เรียกว่า บริกส์ เมื่อสัปดาห์ก่อนพี่กวีได้ชี้มิติให้ฟังว่า บริกส์ เกิดจากแนวคิดหรือวิธีคิดเริ่มต้นของวาณธุรกิจใหญ่อย่าง Goldman Sachs ของสหรัฐน่าสนใจนะคะแต่ในกลุ่มนี้เขาบอกว่าล่าสุดน่าจะมีอิหร่านเข้าไปร่วมด้วยแล้วก็จะมีระบบเงินตะกร้าเงินใหม่ออกมาแข่งขันกับสวิตนั่นก็ต้องรอติดตามตอนต่อไปแต่ตอนนี้ขอติดตามพี่กวีจงกิจถาวรต่อค่ะว่า พี่กวีอยากพูดอะไรกับหัวข้อที่เราตั้งไว้วันนี้จากรัสเซียจีนเบรกนาโต้สองและสมดุลใหม่อาเซียนสองพันยี่สิบสองเชิญค่ะพี่กวี
คือสิ่งหนึ่งเนี่ยที่ผมอยากจะพูดก็คืออาเซียน แล้วก็ในสังคมไทยเนี่ยเราพูดถึงอาเซียนน้อยไปนะครับ ความสำคัญอาเซียนต่ออนาคตของไทยหลังยุคโควิดนี่มีมาก แล้วก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ประเทศไทยเนี่ยจะต้องใช้ประโยชน์ จากอาเซียนให้เยอะ ผมพูดอยู่เสมอว่า ดี เอ็น เอ ของไทยคืออาเซียน แล้วก็อาเซียน ดี เอ็น เอ อาเซียนคือไทยนะครับ ฉะนั้นไม่ต้องมาเสียเวลาถามว่า นโยบายไทยต่ออาเซียนมีอะไรนะครับ สิ่งที่ไทยทำเนี่ยมีความเกี่ยวโยงกับ อาเซียนนะครับ ในทุกมิติเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสาหลักทางด้านความมั่นคงการเมืองเสาหลักทางด้านเศรษฐกิจรวมทั้งเสาหลักวัฒนธรรม แล้วก็ สิ่งที่ เอ่อ เอ่อเราเรียกว่าสังคมของอาเซียนก็ดีนะครับ ฉะนั้นเรามองมองไปข้างหน้าเนี่ย มันมีความจำเป็นที่ว่า ทางทางการเนี่ยจำเป็นที่จะต้องให้ความตระหนักรู้คนรุ่นใหม่นะครับ เยาวชนรุ่นใหม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่กำลังหางานทำว่าการที่เข้าไปอยู่ในสมาชิกอาเซียนเนี่ยมันหมายถึงเรามีงานเพิ่มขึ้นนะครับ คือเราทำงานในประเทศอื่นได้อย่างคนไทยตอนนี้นะครับที่เป็นสถาปนิกเนี่ย ไปทำมาหากินในสิงคโปร์จำนวนเยอะเลย แล้วก็ คนที่เป็นพยาบาลสอนภาษาอังกฤษจากฟิลิปปินส์ก็เข้ามาทำงานในประเทศไทยนะครับ ในอนาคตนะครับ การที่ ประชาคมอาเซียนนะครับเติบโตเรื่อยๆมีความเชื่อมโยงแบบไร้รอยต่อเนี่ยยิ่งทำให้อาเซียนมีความสำคัญมากยิ่งทำให้ไทยเนี่ยซึ่งอยู่ จุดศูนย์กลางเนี่ยได้มีโอกาส นะครับฉะนั้นเนี่ยถ้านักการเมืองหรือนักวิชาการก็ดีเนี่ยจะต้องให้ความสนใจอาเซียนนะครับตอนนี้ผมคิดว่าความสนใจของคนไทยเกี่ยวกับอาเซียนเนี่ยดีขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วง ห้าหก ปี ที่ผ่านมานะครับแล้วก็เราได้เป็นเจ้าภาพที่ สร้างประโยชน์นะครับอย่างมากเมื่อ ปี สองพันสิบเก้า นะครับเมื่อสามปีที่ผ่านมานะครับฉะนั้นอาเซียนเนี่ย สำคัญมากๆแล้วก็ประเทศไทยก็เป็นตัวขับเคลื่อนนะครับผมในฐานะนักข่าวที่เขียนเรื่องอาเซียนเนี่ยนักข่าวไทยมักจะถาม รัฐบาลอยู่เสมอทุกครั้งที่มีการจัดประชุมว่าเราได้อะไร ไม่ควรจะถามแล้วนะครับเพราะว่าสิ่งที่เราได้เนี่ยมีอยู่ ท่านผู้ฟังเนี่ยลองขึ้นรถ บี ที เอส เนี่ยจะได้ยินภาษาอินโดนีเซียภาษาเวียดนามนะครับเป็นเรื่องปกติแล้วนะครับ นอกเหนือจากภาษาจีนภาษาเกาหลีอังกฤษหรือฝรั่งเศสนะครับเพราะว่าประเทศไทยเป็นศูนย์กลางของอาเซียนนะครับผมพูดอยู่เสมอว่า สมาชิกทุกประเทศของอาเซียนเนี่ย ต้องเคยผ่านเที่ยว ประเทศไทยแต่บางประเทศที่อยู่ ในภูมิภาคเนี่ยอย่างเช่นบรูไนเนี่ยคนจากสมาชิกประเทศอื่นเนี่ยอาจจะไม่ได้เข้าฉะนั้นการที่ประเทศไทยเปิดประเทศแล้วก็ ตั้งแต่วันที่หนึ่งเป็นต้นมาเนี่ยจำนวนนักท่องเที่ยวจากเวียดนามจากประเทศเพื่อนบ้านก็เพิ่มสูงขึ้นนะครับจะเห็นว่าประเทศไทยเนี่ย สามารถใช้ประโยชน์อาเซียนฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องเพิ่มความตระหนักรู้ให้เยาวชนนะครับ ที่กำลังหางาน อยู่ในวัยทำงานรวมทั้งเยาวชน ที่วัยเยาว์นะครับเพราะว่าอนาคตเนี่ยของอาเซียนเนี่ยอยู่ในมือคนเหล่านี้นะครับ อาเซียนเนี่ยหลายคนมักจะไม่เข้าใจแล้วก็จะมีความเข้าใจไปผิดๆว่าอาเซียนไม่ได้ทำอะไรนะครับอาเซียนเนี่ยก็เหมือนกับอากาศออกซิเจนนะครับ ขาดไปแล้วถึงจะรู้สึกพอมีก็จะบอกว่าโอ๊ยอากาศไม่ดีทำไมมันมีฝุ่นละอองอะไรแน่นอนผมคิดว่าอาเซียนเนี่ยครบรอบห้าสิบห้าปีแล้วนะครับ ก็จำเป็นที่จะต้อง มีการขันน็อตผมใช้ชอบคำว่าขันน็อตแทนการปฏิรูปเพราะว่าการปฏิรูปเนี่ยมันเหมือนกับว่าจะต้อง ปฏิวัติพลิกอะไรมากมายแต่การขันน็อตเนี่ยเพราะว่า เรามีมาตรการมีข้อตกลงอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับให้นำมาปฏิบัติให้มันมีความ ประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับอันนี้ประเด็นนี้ สำคัญมากๆแล้วก็การประชุมที่จะมีถึงในต้นเดือนสิงหาคมนะครับของอาเซียนนะครับสำคัญมากๆเพราะว่ามันเป็นช่วงที่อาเซียนเจอวิกฤตมากมายไม่ว่าจะเป็นการขับเคี่ยวกันระหว่างสองอภิมหาอำนาจสถานการณ์ในยูเครนแล้วก็ภาวะ เศรษฐกิจที่ถดถอยการขาดแคลนอาหารแล้วก็ยังมีปัญหาสารพัด ที่เขาเรียกว่าปัญหา วิกฤตซ้อนวิกฤตนะครับซึ่งเป็นคำที่ นักเศรษฐศาสตร์ชอบใช้นะครับประเทศไทยโชคดีเพราะว่าวิกฤตที่เราเจอเป็นวิกฤตที่เราสามารถแก้ไขได้ตัวเองอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอาหารเราก็เป็นประเทศที่ผลิตอาหารชั้นนำของโลกแล้วก็ เราเนี่ยก็ช่วงหลังก็ มีความรู้สึกที่ดีเพราะว่า อัตลักษณ์ของไทยในแง่มุมที่ดีเนี่ยรายงานข่าวจากต่างประเทศก็เริ่มดีมากขึ้นแต่เราเราอย่าวางใจสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับคุณสิริวัลก็คือว่า เราจำเป็นที่จะต้องมี narrative วาทกรรมการเล่าเรื่องของไทยที่เป็นคนไทย นะครับที่เราภูมิใจอันนี้สำคัญแล้วก็ในอนาคตนะครับโลกของเราเนี่ยจะมี การใช้โซเชียลมีเดียในการโฆษณาตัวเองในสิ่งที่เป็นหรืออยากเป็นหรือเป็นภาพลวงก็ ไม่ว่ากันฉะนั้นเราจะเห็นเลยนะครับว่าสงครามยูเครนคราวนี้เนี่ยทำให้การต่อสู้ ของข้อมูลข่าวสาร ในยุคดิจิทัลเนี่ย เป็นประเด็นที่ ฝ่ายความมั่นคงฝ่ายการทูต รวมทั้งฝ่ายอื่นๆนะของแต่รัฐบาลนะครับให้ความสนใจมากที่สุดครับคุณศิริวัฒน์
พี่กวีพูดในจุดที่น่าสนใจว่าเรามักจะพูดถึงอาเซียนน้อยไป เราอาจจะไม่เห็นความสำคัญของอาเซียน แต่เราปฏิเสธไม่ได้ว่าถ้าไม่สำคัญจริง ถ้าจำข่าวกันได้ ปีนี้กัมพูชาเป็นประธาน และต้องส่งไม้ต่อให้สหรัฐอเมริกาเป็นประธานอาเซียน เพราะฉะนั้นอาเซียนเป็นกลุ่มโทษนะคะ พี่กวีอยากเสริมอะไรคะตรงนี้
อ๋อเอ่อ ส่งให้อินโดนีเซียเป็นประธานอาเซียน
อ๋อค่ะ
สหรัฐเป็นประธานเอเปกครับ
ขอโทษทีค่ะสลับกันนิดนึงหลายกลุ่มนะขออภัยคุณผู้ฟังด้วยนั่นก็คือว่าสิ่งหนึ่งเราปฏิเสธไม่ได้จริงว่าการรวมกลุ่มแต่ละประเทศแล้วไทยไปเป็นสมาชิกในกลุ่มนั้นๆเนี่ย ถ้าเราไม่รู้จักให้น้ำหนักหรือความเหมาะสมเราอาจจะพลาดโอกาสและตอนต้นรายการมีผู้ฟังชมมาว่าชอบมากที่ประโยคที่พี่กวีบอกว่าเราใช้ความเป็นมิตรประเทศกับทุกประเทศเนี่ยคืออาวุธยิ่งกว่าอาวุธนิวเคลียร์ร้ายแรงใดๆไม่ต้องไปลงทุนซื้อด้วยแต่ผูกมิตรกับทุกๆประเทศและวางตัวให้เหมาะสมถามพี่กวีต่อเลยค่ะว่าตอนนี้เนี่ยพอมีรัฐมนตรีต่างประเทศจีนเข้ามามีรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐเข้ามา เราประเมินว่าเราจะได้อะไรจากการเข้ามาเยือนของสองสองประเทศมหาอำนาจในรอบนี้ค่ะ
คือเราได้รับความมั่นใจจากสองอภิมหาอำนาจว่าประเทศไทยเนี่ยจะเป็น สะพานเชื่อมระหว่างสองประเทศนี้อันนี้สำคัญมากแล้วผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยประเทศไทยอาจจะมีบทบาทนะครับบังเอิญผมพอทราบมาว่าประเทศไทยเนี่ยเคยเสนอ สูตรหนึ่งนะครับที่เรียกว่าอาเซียนบวกสองนะครับฟอรัมนะครับทุกๆครั้งเนี่ยที่มีผู้นำจากอภิมหาอำนาจเข้ามาในอาเซียนใช้เวทีอาเซียนพูดคุยกัน อาเซียนก็ดีใจนะครับเพราะว่าเราเป็นเวทีให้ คู่อริมาคุยกันประเทศไทยก็เลยมีความคิดว่าเอ๊ะทำไมเวลา เขาเจอกันเนี่ยทำไมอาเซียนไม่เชิญให้ทั้งสหรัฐนะครับทั้ง จีนเนี่ย เชิญเจ้าหน้าที่เขาเนี่ยมาคุยกันโดยอาเซียนเนี่ยเป็นตัวกลางเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นว่าเออมีอะไรที่ร่วมมือกันได้อาเซียนจะเข้าไป ร่วมมือด้วยไอ้นี่เป็นไอเดียนะครับซึ่งอาจจะมีการพูดคุยในการประชุมในต้นเดือนหน้าก็ได้ผมสนับสนุนประเด็นนี้มากเพราะว่า ทางกระทรวงต่างประเทศเป็นคนเสนอที่ประเทศจีนในการประชุม พิเศษรัฐมนตรีต่างประเทศที่ฉงชิ่งนะครับในในปีที่แล้วนะครับไอเดียแบบนี้เนี่ย ประเทศไทยต้องการที่จะทำตัวเองเนี่ยเป็นสะพานครับทั้งสองประเทศและดูเหมือนการยอมรับเนี่ยจะมีมากเพราะว่า เราไม่ได้เข้าข้างใครสิงคโปร์ทำอย่างนี้ไม่ได้หรอกเพราะว่าสิงคโปร์แสดงตัวไปเข้าข้างสหรัฐนะครับประเทศไทยเนี่ยมีอยู่อย่างเดียวบอกว่าเราต้องการให้ สองอภิมหาอำนาจเนี่ยร่วมมือจับกันนะครับแล้วก็ทำให้มีเสถียรภาพในภูมิภาคเพราะว่า สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราต้องการแล้วก็สหรัฐเองก็ต้องการทางจีนเองก็ต้องการประเทศญี่ปุ่นเกาหลีเองก็ต้องการฉะนั้น มันจะต้องมีประเทศหนึ่งที่ใช้นโยบายการต่างประเทศนะครับที่เรียกว่าปิดทองหลังพระก็เหอะนะครับมีคนถามผมอยู่เสมอนะครับ เวลาพูดคุยถึงนโยบายการทูตของไทยเนี่ยชอบปิดทองหลังพระนะครับผมบอกปิดทองหลังพระดีแล้วไม่มีใครขโมยถ้าปิดทองหน้าพระเนี่ยมีแต่คนขโมยแล้วก็อยากเอาหน้าฉะนั้นเนี่ยนโยบายของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องพม่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องซาอุซาอุนี่ก็ยังพูดถึงกันทุกวันนี้ว่ามันเป็นไปได้ยังไงมันเป็นไปได้เพราะว่าการทูตเนี่ย มันไม่มีขีดจำกัดมันอยู่ที่ขีดความสามารถของตัวทูตของ ศักดิ์ศรีแล้วก็ความน่าเชื่อถือของแต่ละประเทศนะครับฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้ตอนนี้ขณะนี้เนี่ยฐานะของไทยในเวทีการเมืองระหว่างประเทศดีมาก ฉะนั้นเนี่ยผมหวังอย่างเดียวว่า ฐานะที่ดีของการเมืองนะครับที่ตอบรับเราดีในต่างประเทศเนี่ยจะส่งผลที่ดีมาสู่ในการพัฒนาความคิดความตระหนักรู้ของคนไทยและฐานะของไทยเพราะว่าตอนนี้เนี่ย ตัวผมเองเนี่ยผมยังคิดว่า เหตุการณ์ภายในกับสิ่งตอบรับเมืองนอกเนี่ยมันไม่ประติดประต่อกันนะมันเหมือนกับคนละภาค มันเหมือนกับคนละประเทศนะครับบังเอิญเนี่ยผม คุ้นเคยกับการที่ต้องอธิบายประเทศไทยในบริบทต่างประเทศนะครับฉะนั้นเรามีความรู้สึกถ้าเมื่อไรเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นจากภายนอกการยอมรับภายนอกและความเข้าใจภายในเนี่ยมันประกบกันนะเป็นแผ่นเดียวกันนะโอ้โหสุดยอดเลยประเทศไทยนี่สามารถโดดเด่นเลยนะครับ สามารถก้าวไกลไปไหนเนี่ย ไม่รู้เรื่องแล้วล่ะรับรองได้เลยครับคุณศิริวัฒน์
มีผู้ฟังวันนี้เขียนมาบอกว่าสมกับเป็นนักข่าวรุ่นเก่า คุณภาพคับแก้วพี่กวีทำให้เห็นภาพชัดขึ้นว่าทำไมต้องมองเอ่อภูมิภูมิภาคเพราะภูมิภาคเนี่ยคือสิ่งที่ห้อมห้อมล้อมเราจะเป็นผลประโยชน์ที่ทำให้เราค้าขายได้มีความเจริญได้ด้วยขยายโอกาสได้ด้วยแต่ในขณะเดียวกันภายในสำคัญไหมสำคัญเพราะฉะนั้นถ้าประเทศไทยเข้าใจการรวมกลุ่มแต่ละกลุ่มและวางตัวให้เหมาะสมนั่นหมายความว่าเราจะได้ยิ่งกว่า plus ที่นิยมใช้กันตอนนี้อีก double plus หรือว่า plus ไม่สิ้นสุดด้วยซ้ำไปพี่กวีอยากบอกอะไรต่อในวันที่พี่กวียกตัวอย่างให้เห็นชัดเจนว่าถ้าไทยทำนโยบายตรงนั้นได้จริงเป็นตัวเชื่อมเพราะทั้งโลกก็พูดกันว่าวันนี้โลกกำลัง decoupling ถูกแบ่งเป็นสองข้างเพราะมหาอำนาจเบอร์หนึ่งเดิมอย่างสหรัฐและมหาอำนาจใหม่อย่างจีนเนี่ยกำลังท้าทายสหรัฐ ถ้าทำได้จริงใช่ไหมคะพี่
ตรงประเด็น ครับประเด็นนี้ตรงประเด็นเลยผมจะยกตัวอย่างให้เห็นกันละกันนะครับเจ็ดสิบปีที่ผ่านมาประเทศเดนมาร์กประเทศสวีเดนนะครับฟินแลนด์เป็นกลาง ทุกคนชื่นชอบเวลามีปัญหาอะไรเข้าไปหาสามประเทศนี้เพราะว่าเป็นกลาง แต่หลังจากการประชุมที่กรุงมาดริดเนี่ยอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย ความเป็นกลางของสามประเทศนี้หายไปแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับคุณสิริวัลสามประเทศนี้เป็น ฝ่ายสหรัฐไปแล้วเข้าเป็นสมาชิกนาโต้ไปแล้ว นะครับแน่นอน ความคิดเห็นของ รัฐบาลทั้งสามเห็นว่ามีความจำเป็นเนื่องจากมีภัยคุกคามจากรัสเซียแต่การที่ ตัดสินใจ ออกจากความเป็นกลางที่รักษามาเจ็ดสิบปีเนี่ย มันทำให้สวีเดนฟินแลนด์กับเดนมาร์กจะต้องปรับตัวมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งฟินแลนด์ซึ่งอยู่ติดกับ รัสเซียเคยทำสงครามนะครับแล้วก็รัสเซียให้ความเคารพ
พี่พี่กวีไปโดนไมค์ค่ะเสียงหายไป
ถ้าประเทศไทยเลือกข้าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับอันนี้เป็นตัวอย่างที่ให้เห็นชัดเลยว่าตอนนี้สามประเทศนี้จะเข้าหน้าเข้าหารัสเซียซึ่งเป็นแหล่งพลังงานของยุโรปไม่ได้แล้วนะครับ
ค่ะ
เพราะนั้น มันมีนักวิเคราะห์ต่างประเทศฝรั่งเนี่ยมักจะบอกว่าโอ้ยอีกหน่อยเนี่ยอาเซียนก็ต้องแตกสมาชิกประเทศเล็กๆเนี่ยที่กลัวจีนเนี่ยจะต้องเข้าไปร่วมพันธมิตรของสหรัฐนะครับผมเนี่ยจะขอ เป็นคนแรกที่บอกไปเลยนะครับว่าเป็นไปไม่ได้แล้วผมเชื่อเลยว่า สมาชิกอาเซียนเนี่ยจะไม่ทำเช่นนั้นและก็จะไม่เข้าไปร่วมพันธมิตรทางด้านทางทหารอย่างเด็ดขาดนะครับฉะนั้นความร่วมมือความเป็นน้ำหนึ่งเดียวกันของอาเซียนเนี่ยมีความสำคัญมากๆครับ
พี่ถึงได้พี่กวีถึงได้ย้ำกับเราและปุ้มเองก็จะจำคำนี้มาตลอดว่า พี่กวีจะบอกเสมอว่าอาเซียนสำคัญสำคัญสำคัญดูเหมือนคำตอบที่ชัดมากๆเพราะพี่กวีได้พูดออกมาเรียบร้อยแล้วว่า อาเซียนสำคัญเพราะอะไร เพราะความมั่นคงทางทหารสำคัญทุกประเทศแต่การประกาศตัวเข้าข้างหนึ่งข้างใดกลุ่มหนึ่งกลุ่มใดนั่นเป็นความเปราะบางและเป็นโอกาสปรับตัวมหาศาลฟินแลนด์เองสวีเดนเองเนี่ยเป็นประเทศที่มีสตังค์และไม่ว่าจะเข้าไปหรือยังไงก็ตามเนี่ยตรงเนี้ย โอกาสในการเติบโตในเรื่องอื่นๆก็จะมีมิติที่เปราะบางมากขึ้นพี่กวีคะช่วงเวลาที่เราเหลือไม่ถึงสิบนาทีพี่กวีอยากบอกอะไรกับสมดุลใหม่ของไทยในปีนี้สองพันยี่สิบสองซึ่งมีทั้ง เอเปก อาเซียนแล้วก็ จี ยี่สิบ ที่รออยู่ในภูมิภาคนี้
ผมจะบอกให้เลยนะครับ ว่าพาสปอร์ตไทยเนี่ยอย่าไปทิ้งนะครับพาสปอร์ตไทยในอนาคตเนี่ยจะมีค่ามากเพราะว่าพาสปอร์ตไทยเนี่ยจะเป็นพาสปอร์ตที่ทั่วโลกเนี่ยยอมรับนะครับแล้วก็ประเทศที่ตอนนี้เนี่ยเคยยอมรับเนี่ยอาจจะมีประเด็นปัญหาอย่างเช่นประเทศเดนมาร์กประเทศสิงคโปร์นะครับพาสปอร์ตอย่างประเทศไทยเนี่ยอีกหน่อยนี่นะครับก็จะสามารถเข้าได้ทุกประเทศถึงแม้จะต้องขอวีซ่าตอนนี้เรา มีประเทศที่ยกเลิกวีซ่านี่อยู่ประมาณห้าสิบเจ็ดประเทศนะครับสิ่งนี้สำคัญมากฉะนั้นฐานะของไทยเนี่ย ผมพูดอยู่เสมอว่าเราอาจจะต้องมีท่าทีที่เรียกว่าขันน็อตให้มันแน่นขึ้นในบางเรื่องนะครับอย่างเช่นในเรื่องที่เกี่ยวกับ กฎหมายระหว่างประเทศนะครับหลักนิติธรรมนะครับเรื่องเกี่ยวกับ ภาวะโลกร้อนนะครับเรื่องเกี่ยวกับ Cyber Security นะครับสิ่งเหล่านี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาซึ่งทั่วโลกเนี่ย ได้รับผลกระทบกระเทือน ร่วมกันเนี่ยเราจะต้องมีท่าทีที่ชัดเจนขึ้นนะครับเพราะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมานะครับคุณศิริวรรณถ้าติดตามการดำเนินนโยบายต่างประเทศเนี่ยเราระมัดระวังมากเราจะรอรอนะครับจนกระทั่งนาทีสุดท้ายเพื่อให้แน่ใจว่าผลประโยชน์ ของประเทศเนี่ยถูกควบคุมไว้หมดนะครับฉะนั้นการตัดสินใจอย่างรวดเร็วแบบสิงคโปร์เนี่ย จะไม่เกิดขึ้นนะครับตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะเห็นก็คือว่า ขบวนการการตัดสินใจในบางเรื่องจะต้องเร็วกว่านี้ฉะนั้นจะต้องอาศัยนะครับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนเนี่ยร่วมมือกันเพราะว่าตอนนี้ยังทำงานเป็นไซโลถ้ามีการร่วมมือกันการมองภาพ ร่วมกันเนี่ยนะครับก็จะดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับคุณศิริวรรณในโลกของดิจิทัลนะครับประเทศไทยโลกดิจิทัลเนี่ย มันหมายถึงสามกระทรวงนะครับไม่ได้หมายถึงกระทรวงเดียวมีทั้งกระทรวงวัฒนธรรมมีทั้งกระทรวงต่างประเทศมีทั้งกระทรวง ไอ ซี ที เข้ามาเกี่ยวข้องยังไม่มีองค์กรเดียวที่จะคิดเป็นหัวเดียวนะครับแล้วออกนโยบายออกมานี่แหละคือสิ่งที่เราสามารถที่จะปิด ขันน็อตให้มันแน่นขึ้นสักนิดนึง เครื่องก็จะฟิตขึ้นนะครับนี่สิ่งนี้สำคัญเรามีทุกอย่างพร้อมนะครับประเด็นเหล่านี้เนี่ยคนจะไม่พูดเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมานานแล้วคนก็คิดว่าน่าเบื่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นองค์การสหประชาชาติไม่ว่าจะเป็นองค์การอาเซียนนะครับสิ่งเหล่านี้ยังคงอยู่แล้วก็มันยังเป็นเสาหลักเป็น เส้นทางเป็นไฟส่องประภาคารให้เรารู้ว่าเราไปทิศทางไหนเพราะว่าเราหลงทางนะครับในโลกปัจจุบันนะครับ หาทางกลับมาเนี่ยจะลำบากมากนะครับรถก็จะติด เครื่องหมายบอกอาจจะหายไปก็ได้ครับ
พี่กวีคะสองนาทีสุดท้ายอยากถามพี่กวีนิดนึงว่ามาถึงตรงนี้ตอนนี้แล้วเนี่ย ดูเหมือนไทยเองเผชิญความท้าทายข้างนอกแต่ก็ดูรัฐมนตรีต่างประเทศก็จะเคลื่อนกลยุทธ์ได้อย่างน่าสนใจในอีกมุมหนึ่งสามกระทรวงหลักที่ต้องทำงานร่วมกันถ้าทำได้จริงจะเห็นภาพอะไรคะ
อ๋อถ้าทำได้จริงเนี่ยก็จะเป็นเอ่อเห็นประเทศไทยเนี่ยเป็นเขาเรียกว่ามหาอำนาจระดับกลางคือ middle power ที่แท้จริงแล้วก็อยู่ในระดับพรีเมียมครับ สิ่งนี้แหละเป็นสิ่งที่
สามกระทรวง
สิ่งนี้สำคัญมาก
สามกระทรวงหลักที่ว่าย้ำให้พวกเราฟังอีกทีได้ไหมคะว่ามีกระทรวงไหนบ้างที่อยากจะเห็นแบบนั้น
คือประเทศไทยกำลังเคลื่อนไปสู่เอ่อเอ่อเศรษฐกิจนะครับที่เรียกว่า สี่จุดศูนย์ ระบบดิจิทัลแต่เนื่องจากว่าเรามีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีกระทรวงต่างๆไม่ว่าจะเป็นกระทรวง วัฒนธรรมที่จะต้องดูแลสาระกระทรวงต่างประเทศที่จะต้องดูแล ต่างประเทศแล้วก็ยังมีกระทรวง ไอ ซี ที นะครับแล้วนอกจากนั้นยังมีหน่วยงานอย่างเช่นกสทช.ฉะนั้นเราควรจะให้ กลุ่มเหล่านี้บูรณาการเพราะว่าเรากำลังจะสู่ เศรษฐกิจ สี่จุดศูนย์ ที่ไร้ร่องรอย ตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่ไร้ร่องรอยมันเป็น สี่ขยักอะ สามสี่ขยักนี้ก็ติดเลยอย่างเช่นขับรถเข้าหมู่บ้านอย่างเงี้ย
ค่ะ
ติดที่ขั้นความเร็วเนี่ยสี่ขยักก็ก็ทำให้ทุกอย่างช้านะครับฉะนั้นเนี่ยวินาทีทุกวินาทีตอนนี้เนี่ยเราจะต้องไร้ร่องรอย
ค่ะ
ไม่ใช่เต็มไปด้วยสี่ขยัก
เราพูดเสมอนะว่าพอยุคออนไลน์ยุคดิจิทัลเนี่ยโลกมันทำงานทุกอย่างเป็น real time มากขึ้น แล้วก็ต้อง action ตลอดเวลาและ action โดยตรงพี่กวีถึงจุดพี่กวีชี้ให้เห็นจุดว่าบางครั้งหน่วยงานรัฐบ้านเราช้าไปหรือเปล่าก็ยังมีอยู่ในขณะเดียวกันรอยต่อระหว่างแต่ละเรื่องเนี่ยมันเกิดเพราะว่าเป็นไซโลหรือเปล่าโดยเฉพาะในยุคที่ออนไลน์มาแรงโครงสร้างทาง infrastructure ด้านออนไลน์กสทช.ก็มีส่วนเกี่ยวข้อง ดี เอส กระทรวงดิจิทัลก็มีส่วนเกี่ยวข้องแต่ในขณะเดียวกันซอฟต์พาวเวอร์อย่างกระทรวงวัฒนธรรมก็สำคัญเพราะฉะนั้นกระทรวงต่างประเทศซึ่งไปปะทะหน้ากับประเทศต่างๆโดยตรงและถ้ารวมกันได้จริงคงจะเห็นสิ่งที่พี่กวีบอกว่าเราจะไปได้ไกลสุดท้ายทิ้งอะไรไว้ดีคะหนึ่งนาทีสุดท้าย
ก็ไม่ต้องทิ้งอะไรแล้วล่ะเพราะว่ามันชัดเจนอยู่แล้วว่าเรามีทุกอย่างพร้อมแล้วก็มีอย่างเดียวคือจะต้องมี action นำไปปฏิบัตินะครับอย่ารอช้าเพราะว่าเราเนี่ยมักจะมีความริเริ่มแล้วก็ความริเริ่มเนี่ยก็ใช้เวลาฟักตัวนานมากนะครับตอนนี้เนี่ยเวลาไม่รอใครนะครับผมคิดว่านำแผนปฏิบัติที่มีอยู่นะครับไม่ว่าจะภายใต้ของสภาพัฒน์แล้วก็แผนยุทธศาสตร์เนี่ยนำไปปฏิบัติให้ให้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครบถ้วนนะครับประเทศก็ก็จะอยู่รอดนะครับเพราะมันเป็นแผนการที่มีความต่อเนื่องนะครับอาจจะมีข้อบกพร่องแต่เป็นแผนการที่มีการต่อเนื่องครับ
ความต่อเนื่องสำคัญแต่วันนี้เรามีการพูดถึงกันเยอะว่าสองกรกฎาคมครบรอบยี่สิบห้าปีที่ไทยเกิดต้มยำกุ้งไครซิสพี่กวีมีความเห็นยังไงกับมุมตรงนี้สั้นๆนิดเดียวเพราะหมดเวลาแล้วค่ะ
ก็คือเราจำเป็นที่จะต้องปฏิรูปนะครับแล้วก็ประเทศไทยยังปฏิรูปไม่เพียงพอนะครับที่จะเดินหน้าต่อไปก้าวสู่ประเทศที่จะเป็น ที่เรียกว่า โอ อี ซี ดี ที่แท้จริงครับ
ขอบคุณค่ะ โอ อี ซี ดี ที่แท้จริงหรือประเทศที่ไทยต้องไปถึงให้ได้ยังต้องรอส่วนประกอบหลายๆอย่างวันนี้ขอบคุณพี่กวีจงกิจถาวรมากๆดูแลสุขภาพด้วยแล้วสัปดาห์หน้าทุกวันจันทร์แบบนี้เราจะได้ฟังมุมมองแบบนี้ค่ะพักสักครู่ฟังสิ่งที่น่าสนใจเราส่งพี่กวีตรงนี้ก่อนสวัสดีค่ะ